เธอเข้าไปฟังธรรมแล้วก็ไปเกิดศรัทธาแล้วถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งเลยใช่ไหม ใช่ เอาอย่างนี้ได้ไหม เรามีสิ่งมาแลกเปลี่ยนกับเธอ เราเป็นเทวดานะเนี่ย เราจะเอาเงินเอาทองมาให้เธอเนี่ย ให้ล้านหนึ่งเธอเลิกถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตเลยได้ไหมแล้วท่านจะให้เธอล้านหนึ่ง โอ้ไม่เอาว่า ให้10 ล้านว่า ไม่เอา เอาอย่างนี้ ให้100 ล้านเลยว่า สุปพุทธะเป็นขอทานเนี่ยยากจนหันมามองหน้าเฮ้ย เงินทองเองมีประโยชน์อะไรมีค่าอะไรเนี่ย ข้าเนี่ยใกล้จะตายแล้ว ถ้ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนี่มันสุดยอดกว่าเอาเงิน100 ล้านแกมาอีก อัปเปใส่หัวไปว่าก็เดินพุทธังสรณังคัจฉามิต่อไปธัมมังสรณังคัจฉามิต่อไป เทวดาก็ไปเฝ้าพระเจ้าบอกว่า โอ้โหข้าแต่พระองค์ผู้เจริญช่างอัศจรรย์จริงหนอ แปลกจริงหนอ บุคคลพอได้ฟังธรรมจากพุทธองค์เมื่อถึงธรรมแล้วถือเอาพระองค์เป็นที่พึ่งเป็นสรณะแล้วเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยหนอว่างั้น บอกจริงอย่างนั้นแหละเทวดาว่า แล้วเราล่ะเขาเอา100 ล้านมาแลกให้เราเลิกศรัทธาเอาไหม เอาไหม ไม่เอาเลย โอ้โห แน่จริงเนี่ยเด็ดเดี่ยวจริง สรุปนายสุปพุทธะเดินไปอีกไม่ไกลโคขวิดตายเลย ภิกษุก็มาถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สุปพุทธะเนี่ย เมื่อมีอาการอย่างนี้แล้วเดิน ศรัทธาท่องบนไปเนี่ยว่าถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งไปถูกโคขวิดตายเนี่ยคติที่ไปของเขาจะเป็นยังไงวะ พุทธองค์บอกว่าเขามีคติที่ไปที่ไม่ตกต่ำอีกแล้ว เป็นที่แน่นอนว่าจะได้ตรัสรู้ธรรมและสิ้นกิเลสอาสวะเป็นพระอรหันต์ในอนาคตการอย่างแน่นอน นะ ดีไหมอย่างเงี้ย เพราะนั้นเดี๋ยวใครออกจากวัดนี้นะพุทธังสรณังคัจฉามิไปตลอดเลยนะอย่าไปเอาศาลพระภูมิสรณังคัจฉามิอย่าไปเอาหมอดูสรณังคัจฉามิอย่าไปนะไม่เอานะเอาพุทธังนี่แน่ พุทธังสรณังธัมมังสรณังสังฆังสรณัง ให้ไปตลอดชีวิตเลย ตื่นขึ้นมาให้นึกถึงพุทธังสรณัง ทำอะไรก็ เวลาอุทานก็แทนที่จะไหว้ก็พุทธังสรณังไปเรื่อยเลยนะ
เดี๋ยวออกไปถ้ามีคนจะเอาเงินมาให้แสดงว่าเดี๋ยวจะมีเหตุแล้วต้องระวังนะ
ต้องระวังนะ ถ้าเอามาให้โดยมาร่วมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เป็นไร พอบูชาไปทำไปแต่ว่าถ้าให้ขอให้เราเลิกบูชาเลิกนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เองก็กลับไป เดี๋ยวก็กลับไปเถอะ มันมีประโยชน์อะไรนี่อย่างปลัดอภิวัฒน์ที่อยู่ได้อีกไม่3-4 ปี5 ปีก็ตายแหละเงินร้อยล้านพันล้านได้เอาไปทำอะไร ใช่ไหมตอนนี้อาศัยทรัพย์พระพุทธเจ้าเนี่ยอยู่ในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ยเมื่ออาหารหากินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยมันมีหมดแล้ว ได้อย่างดีแล้วไม่ต้องไปอยากได้อะไรอีกแล้ว โอ้นี่ เก่งมากเลยคนนี้นะเดี๋ยวเป็นมหาอุบาสิกา
<laughs> สาธุ
อุปถัมภ์ ศาสนาพุทธในเขตตำบลช่องแคของเรา เนี่ยรวมกลุ่มจัดกิจกรรมนึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านะปฏิบัติตามคำสอนตามคำสอนไปเรื่อยๆนับแต่วันนี้ไปท่านถือว่าได้อริยทรัพย์ยิ่งใหญ่ อริยทรัพย์มีด้วยกัน7 ประการ